ดีเจโอมเพชรบูรณ์
โอเค ในช่วงเปิดหัวนะฮะให้การ เช็คระบบเสียงก่อนนะฮะ ทักทายดูเราสาวสวยจ้า เอาเพลงนี้ดังๆไปก่อนช่วงนี้กำลังดังใน
เมา เมา
YouTube
สัตว์เมาทีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาทีล่าสัตว์เมาทีล่าสัตว์
เฮ้เฮ้
ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
วัยรุ่นจ้า ขยับเข้ามาใกล้ๆนี่คือการทดสอบสัญญาณเสียงกับทีมงานพงศกรซาว โดยเสียไพโรจน์คุ้มเจริญนะฮะ ทักทายพ่อแม่พี่น้องบ้านพุน้ำร้อน ตำบลหินดาดนะฮะทองผาภูมิทุกท่านครับ อยู่กับผมดีเจโอมเพชรบูรณ์ครับหนุ่มหล่อนิสัยดีจากเมืองมะขามหวานครับ วันนี้เรามาร่วมทดสอบนะฮะสัญญาณเสียงกับทีมงานพงศกรซาวครับ
ล่าสัตว์
ระบบเสียง ซี เอช ดับเบิลยู โดยช่างชาญ สิบสอง โวลต์ Come on baby เต้นได้นะฮะไม่ว่านะฮะ
ล่าสัตว์เมาทีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาทีล่าสัตว์เมาทีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
กำลังดังใน TikTok เลยวันนี้เอาใจวัยรุ่นก่อนนะฮะ มีทั้งเพลงไทยเพลงลูกทุ่งเพลงเกาหลี ในสายสายย่อเบรก mix นะฮะ mix เพลงต่อเพลงกันสดๆตรงนี้ครับ
เมาทีล่าสัตว์
ใส่มาวัยรุ่น
Yeah.
อยากได้ท่าสวยๆจากสาวๆแถวนี้
Get there.
เขาบอกว่าสาวๆแถวทองผาภูมินี่หน้าตาดีทุกคน
Like everybody.
กาญจนบุรีที่รักจ๋า อยู่กับทีมงานพงศกรซาวนะฮะ
Forget about your friends, they don't care who we
บริการงานเครื่องเสียงเครื่องขยายเสียงเครื่องไฟ เครื่องเสียงกลางแจ้งในงานพิธีต่างๆราคาไม่แพงนะครับ
Forever, baby, we go together, baby, we go.
หนึ่งสองสาม
In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you coming
ไม่เร่งรีบอะไรกันมากมายฮะ สาวๆคนไหนรู้ตัวว่าสวยเอลดีฮะ พันห้าเป็นเหตุสังเกตได้ ทองผาภูมิตรงไหนมีอะไรเด็ดบอกด้วยฮะ <laughs> ถามเสี่ยไพโรจน์ได้ใช่ไหมฮะ เครื่องเสียงดีมีคุณภาพนะครับจัดจ้านในย่านนี้ฮะ ราคาไม่แพงนะครับติดต่อได้ฮะ ที่เสี่ยไพโรจน์คุ้มเจริญกับทีมงานพงศกรซาวครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด หนึ่งครับ ระบบเสียง ซี เอช ดับเบิลยู โดยช่างชาญ สิบสอง โวลต์ จัดให้คุณได้ทั้งจดประกอบนะฮะและก็ตีตู้สูตรต่างๆครับฝากไว้ด้วย คนสวยอยู่ด้านหน้าครับคนขี้เหร่หลบไป <laughs> ล้อเล่น วันนี้เรามาทดสอบสัญญาณเสียงกันหน่อย เครื่องเสียงดีมีคุณภาพต้องนึกถึงทีมงานพงศกรซาวครับ เฮ้เฮ้ยอมอ่ะ ทักทายไปยังทีมงานพงศกรซาวด้วยนะฮะทักทายไปยังทีมงานช่างชาญสิบสองโวลต์ด้วยฮะ มาไกลเลยจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะอำเภอปทุมรัฐลูกพี่ผมเอง เรียกช่างชาญไม่ได้ฮะต้องเรียกว่าเสี่ยชาญนะ <laughs> กับเสี่ยไพโรจน์ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยฮะ ช่วงนี้แบบเบาๆกันก่อนนะฮะไล่ feel ไล่จังหวะกันไปก่อน เอาใจวัยรุ่นสาย TikTok นะฮะ เปิดเพลงนี้คงไม่เจอลิขสิทธิ์นะ ทักทายคุณชวักยิ่งทุกท่านฮะอยู่กับผมดีเจโอมเพชรบูรณ์นะครับ อยู่กับทีมงานพงศกรซาวน์นะฮะโดยเสี่ยไพโรจน์คุ้มเจริญครับ บริการงานเครื่องไฟขยายเสียงเครื่องเสียงกลางแจ้ง ในงานพิธีต่างๆงานสนุกรื่นเริงครับงานรถแห่รถโฆษณาด้วยระบบเสียง ซี เอช ดับเบิลยู เต็ม speed นะครับจัดจ้านในย่านนี้ ช่วงนี้ขอแนวสากลก่อนฮะ เย้ เบสกลางแหลมชัดเจนครับ นี่คือคุณสมบัติที่ดีของระบบเสียง ซี เอช ดับเบิลยู ฮะ แรงดังชัดไกลฮะ
D J โอม เพชรบูรณ์ ดี เจโอม เพชรบูรณ์
หนุ่มหล่อสาวสวยครับอย่านิ่งเฉย บาซึมบาซึม ไปเรื่อยๆครับ ส่งความมันความบันเทิงนะครับ กับทีมงานพงศกรซาว เครื่องเสียงชั้นดีราคาไม่แพงครับ สาวๆคนไหนไม่เต้นนะฮะ ขอให้เมนไม่มาเกิดเชื้อราในช่องคลอด <laughs> เฮ้ ใส่มาที่รัก ขอเอวสวยๆของสาวๆหน่อยฮะ ร่วมสนุกกันได้ครับวันนี้เรามาทดสอบ ซาวเสียงแน่นๆนะฮะกับทีมงานพงศกรซาวกับระบบเสียง ซี เอช ดับเบิลยู ครับ โดยช่างชาญ สิบสอง โวลต์ฮะจัดให้คุณได้ ในทุกงานสนุกงานรื่นเริงฮะ ส่งเสียงเจียวจ้าวกับดีเจโอมเพชรบูรณ์ เดินทางมาไกลฮะหนุ่มน้อยจากเมืองมะขามหวาน สาวๆคนไหนเรียนหนังสืออยู่อยากได้ค่าเทอมนะฮะติดต่อเสียไพโรจน์ <laughs> สายย่อเบรกมิกครับทุกแนวครับไปเรื่อยๆฮะ
ดี เจ โอ เพชรบูรณ์
ส่งเพลงนี้เอาใจคนโสดฮะ
มันทำใจ ที่ก็หัวเจ้านั้นต้องมีน้ำตา
เอาเพลงไทยกันบ้าง
เจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ
ใครโสดชูมือขวา
คนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ
อยากได้ผัวยกมือซ้าย
ที่
<laughs>
เจ้าเลยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือคนเก่าฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งตาใส่ใจไอ้นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาแต่ไอ้ก็สัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นน้องนะหากเจ้ามา สัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บกับคนที่ผ่านมา มีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดไป อยากให้เจ้านั้นหันมาแน่ ใจได้แต่มอง
มีเงินเรียกว่าน้องนะฮะมีทองเรียกพี่ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยนี่มันเรียกไอ้เหี้ยเลยนะฮะ <laughs> สังคมสมัยนี้
ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งตาใส่ใจไอ้นาที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควายแต่ขี่รถไถนาแต่ไอ้ขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนจะลองนะแต่เจ้านะ สัญญาจะว่าให้เจ้ามีนะ
ทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะฮะหนุ่มหล่อสาวสวยที่เดินทางเข้ามาใหม่ครับ นี่คือระบบเสียงชั้นดีที่มีคุณภาพกับทีมงานพงศกรซาวครับ โดยเสี่ยไพโรจน์คุ้มเจริญนะฮะ ต้องการงานเครื่องเสียงในงานพิธีต่างๆนะครับ เครื่องไฟเครื่องขยายเสียงงานสนุกรื่นเริงต่างๆงานคอนเสิร์ตต่างๆครับ งานรถแห่รถโฆษณาต่างๆด้วยระบบเสียง ซี เอช ดับเบิลยู ชื่อนี้คุณไว้วางใจได้กับแบรนด์ของเราครับทั้งจดประกอบ แล้วก็ตีตู้สุดลำโพงต่างๆด้วยนะฮะโดยช่างชาญ สิบสอง โวลต์ครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ครับ บริหารงานโดยเสี่ยไพโรจน์คุ้มเจริญนะฮะ บ้านผู้น้ำร้อนตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ คนไหนไม่เต้นแสดงว่าแกนะฮะ <laughs> ยาวะ
ลืมไปลืมบ่ได้บ่ลบจังใดก็บอก
ทักทายไปยังทีมงาน
ความทรงจำเรื่อง
แล้วก็สมาชิกท่านของทีมงานพงศกรซาวนะฮะ
เธอยังเธออยู่ตลอดความลืม
นำโดยเสี่ยไพโรจน์คุ้มเจริญนะครับเสี่ยใหญ่ใจดีฮะ
ของเธอหากเรายังกับมือนับวันมันเลื่อนลางพยายามทุกอย่าง
แล้วก็รวมไปถึงทีมงานของช่างชาญ สิบสอง โวลต์ อำเภอปทุมรัฐด้วยนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดฮะเดินทางมาไกลฮะ
ลืมมาเขาบอกหากันลืมว่าความสัมพันธ์สองเขาก็คือเราแต่บางเทื่อก็ลืมเขาทักแชทไปถามข่าวขอบใจเท่าเท่ากับงานด้านไปพบเจอขอโทษที่ไอ้ลืมเขาเก็บปากบอกรักเธอทุกเวลาที่เจอแค่ยังเธออย่างเก่า ขอโทษอีหลี ที่พอ
อยู่กับผมดีเจโอมเพชรบูรณ์ครับ
ผมสองเขายังเก็บไว้ใจเป็นหอยยิ้มและแววตาเวลาที่เล่นอยู่ช่างไหนก็ตั้งใจไว้ว่าที่เราเป็นจุดจบ
ทักทายคนหน้าตาดีกาญจนบุรีฮะ Here we go เครื่องกำลังร้อนนะฮะหมดไปหลายแก้วฮะ เสียไพโรจน์ครับพาน้องๆเต้นหน่อยฮะ เครื่องเสียงดีมีคุณภาพพงศกรซาวจัดให้ฮะ
ถ้าเราย้อนกลับคืนนับวันมันเรื่องลาพยายามทุกอย่าง เพื่อให้ลืมทุกเรื่องราว แต่บางเทื่อก็ลืมเขาลืมว่าเจ้าบ่ฮักกันลืมว่าความสัมพันธ์สองเฮาบ่คือเก่าแต่บางเทื่อก็ลืมเขาทักแชทไปถามข่าวบอกใจเขาเท่ากับหน้าด้านด้านไปพบเธอขอโทษที่ไอ้ลืมเขาปิดปากบอกรักเธอทุกเวลาที่เจอแค่ยังเจออยากเก่า ขอโทษอีหลีที่คิดพอ ตรงนี้ไปตรงต่อความในใจเป็นสองเอาลงเก็บไว้เป็นใจเป็นพอยิ้มแล้วแววตาดูน้องยิ้มอยู่จังเลยก็ตั้งใจไว้ว่าที่เราไปจุดจนคือมาไว้ โอ้
เย้ สาวๆแถวนี้หน้าตาดีมีสามีหรือยังฮะ <laughs> อยากได้ผัวเป็นดีเจไหมฮะ <laughs>
ลาเอ้ยฟังไอ้สาก่อนฟังไอ้สาก่อนก่อนเจ้าสิจริงไอ้ไป ลาเอ้ยคนงามน้องลาฮักผู้ไปบ่มีค่ากับเจ้าเลยแม่นบ่ ลาเอ้ยฟังไอ้สาก่อนฟังไอ้สาก่อนก่อนเจ้าสิจริงไอ้ไป ลาเอ้ยกันนักไผบ่จริงคบแล้วก็ทิ้งอย่างนี้เลยได้บ่ คนจริงใจกันก็หวังเดินลาผู้บอกว่ามันเจ็บโอ้ยน้อ ความรักเวหางน้ำตาไอไหลยาวยาว โอ้ยน้อ สั่งเด็กหลายใจฮักใครบ่จริงสักที โอ้ยน้อ ต้องการการใจไว้ใจก็
งานจากครูเต้ยอภิวัตรครับเปิดโดยครูตุ้ย <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
สุดใจอยากขอขอให้ฮักเจ้า
แถวทองผาภูมินี้ฟังหมอลำเป็นไหมฮะ
สมบัตินี่สิเดินดงดันอาสิขอลาจากเจ้าขอห่างลาไกลบัดนั้นเด้อด้านนอตัวอายตัวอาสิขอตั้งคนดีหนีไปไกลด้านแม่นแสนไกลแสนไกลอายบ่อยากเห็นคือเป็นกรรมเป็นแม่ของอาย
เดินชมเดินสะบัดกันได้นะครับเข้ามาใกล้ๆทดสอบสัญญาณเสียงว่าแรงดีจริงขนาดไหน เบสเป็นลูกๆกลางกระจายแหลมหวานๆครับนี่คือทีมงานพงศกรซาว กับสุดยอดระบบเสียง ซี เอช ดับเบิลยู ครับเต็มสปีดเสียงนะฮะคมชัดจัดจ้านในย่านนี้ ทุกงานสนุกรื่นเริงงานคอนเสิร์ตต่างๆงานรถแห่งานรถโฆษณาไว้ใจเรากับทีมงานพงศกรซาวครับ ศูนย์ แปด หกครับเจ็ด ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด หนึ่งครับโดยเสี่ยไพโรจน์คุ้มเจริญ หนุ่มใหญ่ใจดีไฟแรงยิ่งกว่าไฟแรงสูง
โอ้ยน้อ
ก็เสี่ยไพโรจน์นี่แหละ
เห่างน้ำตาอายไหล
เขาบอกน้องๆสาวๆอย่าใกล้นะฮะเดี๋ยวใจละลาย
สั่งเด็กไว้ใจฮักไปพอชิงสักที โอ้ยน้อ ชอบทำการใส่ไว้ใจบ่ได้อีหลี โอ้ยน้อ สุดท้ายอยากขอให้ฮักเจ้าตลอดให้เขารักเจ้าตลอด สมบัตินี่สิเดินดงดันอาสิขอลาจากเจ้าขอห่างลาไกลบัดนั้นเด้อด้านนอตัวอายตัวอาสิขอตั้งคนดีหนีไปไกลด้านแม่นแสนไกลแสนไกลอายบ่อยากเห็นคือเป็นกรรมเป็นแม่ของอาย
เป็นสาวซา ให้บ้านเธอก็ว่าบอดีอาเลาะมองหันมองนี่พูดกินเหล้า
ส่งเพลงนี้กับผู้หญิงที่เจ้าชู้ทุกคนนะฮะ
เดียว ความเที่ยวยืนหนึ่งเด้อ
เคียวแปลว่าอะไร
จะไป
เคียวภาษาอีสานแปลว่าที่เกี่ยวข้าวครับผม
ดอกคำ หมอลำรถแห่อยู่ใส่ทัด
ถามช่างชาญได้ฮะ
เดาถึงพ้นแล้ว เป็นสาวเสเพไม่ได้มียังดีเบิดก็อยู่นี่หันแล้ว แล้วแต่พูดเอที่มักบ่มักกะตา กะตา ไอ้ที่เสียงเราไปหลอกกระเทยที่ยังไม่เจอบ่เคยอยู่บ้านในจังใดหมู่ขอมาบอกคักเขาจะให้แต่ก็ต้องไปกันเต็มที่ ทีมเวิร์ก มันนะ
ดี เจโอมเพชรบูรณ์
มันนะ ความเที่ยวยืนดึงเด้อค่ะแล้วแต่ไผสิว่าฉันบ่หัวใจดอกคำ
สาวคนไหนรู้ตัวว่าเคียวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
แค่หยุด ว่าโดน
รู้ตัวว่าสวยฮะ
พ้นแล้ว
หนุ่มๆคนไหนรู้ตัวว่าหล่อฮะด้านหน้าเลย เต้นได้ไม่ว่าครับการทดสอบสัญญาณเสียงกับทีมงานพงศกรซาว เครื่องเสียงคมชัดจัดเต็มครับราคาไม่แพงในทุกงานต่างๆ ที่คุณสัมผัสได้ครับ สำนักงานของเรานะฮะอยู่ที่ บ้านพุน้ำร้อนนะฮะตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ ศูนย์ แปด หกครับ เจ็ด ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด หนึ่งครับ ติดต่อโดยสายตรงเสี่ยไพโรจน์คุ้มเจริญนะฮะ รับได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรมายืมตังวางสายทันทีนะฮะ
บ่แม่นเจ้าถิ่นเช็คอินได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่มาโชว์สเต็ปเต้นหน้านี่เป็นเมืองฟรี ซื่อๆดอก บ่แม่นเจ้าถิ่นเช็คอินได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่มาโชว์สเต็ปเต้นหน้านี่เป็นเมืองฟรีซื่อๆดอก บ่แม่นเจ้าถิ่นเช็คอินได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่มาโชว์สเต็ปเต้นหน้านี่เป็นเมืองฟรีซื่อๆดอก มาโชว์สเต็ปเต้นหน้าหากินเหล้าฟรี ซื่อๆดอก
ช่วงนี้เปิดเพลงเอาใจสาวๆหน่อยฮะ สายย่อเบรกมิกครับกับดีเจโอมเพชรบูรณ์ครับหนุ่มหล่อนิสัยดี
ลัก
นี้เรามาเยือนถิ่นนะฮะกับทีมงานพงศกรซาวครับ เช็คอินไลฟ์สดกันได้นะฮะนี่คือ
มีเฮาสองคน
เบสกระหึ่มแรงโดนใจ
มาดูบ่มี
ในทุกๆงานที่คุณจ้างไปราคาไม่แพงกับทีมงานพงศกรซาวบริการเครื่องเสียงเครื่องขยายเสียงเครื่องเสียงกลางแจ้ง
หยัง
ในงานพิธีต่างๆครับผม
ไอ้จังเฉยชา
งานรถแห่งานรถโฆษณาต่างๆในระบบเสียงของ
บ่ลาย
ซี เอช ดับเบิลยู เต็ม speed เสียงครับ
คือเก่า
โดยช่างชาญ สิบสองโวลต์
อายไปซื้อซื้อ
จดประกอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นลำโพงแล้วก็ power amp สั่งได้ครับ
เรื่องเด็ก
ติดต่อกันไปได้นะฮะที่เสียไพโรจน์ฮะศูนย์
ไป
แปด หกครับ เจ็ด ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด หนึ่งครับ
ลายหักสองเฮา บทละครเลยเปลี่ยนไป อายเพิ่มจากไม่ที่มีเขาตัวละครลับที่อายแอบเอาเข้ามาแทรก ตัวละครลับคนนั้นแม่นใคร ที่มาเฮ็ดในใจอายบอกคือเก่า มาเปลี่ยนบทหักของสองเฮาให้มันเศร้ามันมองมนมาตัวละครลับที่อายเสียงไว้มาเล่นบทย้ำใจน้องจนแพ้พังหากอายบ่ทักก็คือบ่บอกน้องบ้าง คนที่มันใจพังสิได้ เฮ็ดใจ